ออกรถเดือนนี้จอง 100 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ขับฟรีสูงสุด 3 เดือน ฟรีน้ำมันเต็มถังจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ลูกค้าต่างจังหวัดมีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะครับสำหรับคนที่ดูในคลิปวิดีโอของ Channel รถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้มาอันให้สิทธิประโยชน์พิเศษที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเดือนนี้ พร้อมให้กับทุกท่านได้เป็นเจ้าของและเพิ่มเติมอีก 2 อย่างนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 Hyundai H1 ตัว 2.5 Deluxe คันนี้ จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ รถโคตรใหม่คัดสภาพเกรด A เหมือนน้องออกห้างป้ายแดง เพราะฉะนั้นครับเราไม่ได้มีแค่รถที่มีคุณภาพอย่างเดียว เรามีโปรโมชั่นที่ดี เรามีไฟแนนซ์รองรับและได้ยอดจัดที่เยอะมากนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ มาดูตัวรถเข้าใหม่คันนี้กันหน่อยฮะ H1 นะครับ แบรนด์ของ Hyundai เป็นตัวรถแบรนด์เกาหลีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน อันเอามาในแต่ละคันเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่เป็นตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด Touring เนี่ยนานๆจะมีเข้ามาสักครั้งหนึ่ง มันจะแบ่งออกมาได้ประมาณ 3 รุ่นย่อย 1 นั่นคือ Touring 2 นั่นคือ Elite 3 นั่นคือ Deluxe นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวหน้านี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งในราคาประมาณ1.4 ล้านไปปลายๆเขาจะเรียกว่าเป็น Elite NS นะฮะฮุนไดเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นในศัพท์ภาษาช่างเนี่ย ส่วนใหญ่เขาชอบจะพูดกันแบบนี้ ว่าฮุนไดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ A1 หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ A2 จะได้ยินกันบ่อยนะครับ หรือว่าพอเวลาเขามีการทำคลิปหรือว่าอัดคลิป เขาจะเอาขึ้นไว้หัวคลิปเลยว่าดูยังไง หรือว่าตัวนี้เป็น A2 แล้ว มันจะมีวิธีการดูอยู่แล้ว เดี๋ยวจะแนะนำให้ไปเลยในทีเดียวนะฮะ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ The Light แล้วก็กล้องมองรอบคัน 360 องศา แต่สำหรับตัวโฉมนี้มันจะเป็น Minor Change 2018 นะครับ เป็นตัว Minor Change 2018 ยังไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลโก้นะครับก็จะเป็นแบบโครเมียม กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียม คือสำหรับเราเห็นตัวฮุนไดหน้านี้ อันนี้ต้องแบ่งกันนะครับ H1 คือ H1 Grand Staria คือ Grand Staria ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Grand Staria จะเป็นแบบ 5 ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดเป็น H1 มันจะเป็นแบบ 12 ที่นั่งนะครับสำหรับตัวบอดี้ใหม่ หรือว่าเรียกว่าการ minor change นะครับ หรือเราจะบอกว่าเป็น big model เลย เป็น big model เลยดีกว่า เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเกิดเรามองในสรีระของตัวประตูมันจะเป็นประตูสไลด์ ซ้ายขวาทั้ง manual และก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ คราวนี้ฮะมาดูเครื่องยนต์กันนิดหนึ่ง อันนี้แหละครับคือจุดสำคัญเลย ตอนแรกเนี่ยเราไม่เคยได้มีการจับไม่เคยได้มีการขายไม่เคยได้มีการดูรายละเอียดแบบอย่างนี้อันจะบอกให้นะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติเนี่ยลูกค้าบางท่านอาจจะมีการถามดักเพื่อที่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้บางคนอาจจะมีการถามดักบางคนอาจจะมีการถามเพิ่มเติมบางคนอาจจะดูเพื่อความอรรถรสว่านี่คือ Hyundai H1 A1 หรือว่า A2 ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบในส่วนของตัวปี A2 นี่จะเริ่มประมาณปี 2012 ขึ้นมานะครับหรือไม่งั้นดูจากตรงนี้ตัวพัดลมเนี่ย มันจะเป็นพัดลมไฟฟ้า2ตัวนี่เลยครับตรงนี้คือเอาจริงๆเนี่ยมันดูจุดอื่นก็ได้นะฮะมันจะมีเซ็นเซอร์อะไรด้านล่างสักตัวนี่แหละนะครับแต่ว่าตรงนั้นคือมันซับซ้อนไปนิดนึงเราเอาแบบง่ายๆเลยชะโงกลงมาเนี่ยเอาสายตาเรามองไปตรงตัวแถวคานหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวพัดลมไฟฟ้า2ตัวนี่คือ A2 นะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างเราดูในเรื่องของตัวปีขึ้น 12 ขึ้นมาแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง A2 เกือบทั้งหมดนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็น VGT Turbo 175 แรงม้า 2.5 ดีเซลนะครับรายละเอียดสำหรับโครงสร้างด้านหน้าทุกอย่างคือเดิมหมด เดิมกริปเลยครับแบตเตอรี่มีการเช็คระบบไฟความแรงของไฟและก็เหลือในเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีการดูให้ ถามว่าตรงนี้จะดูได้จากไหน ต้องบอกแบบนี้นะฮะในปัจจุบันตอนนี้มันมี การก้าวกระโดดในหลายๆอย่าง นั่นคือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเราเอาตรงนั้นมา adapt ใช้กับการทำงานในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันจะมีการตรวจสอบแบบละเอียดและก็ลึกนะครับไม่ใช่แบบตื้นลึกหนาบางอะไรอย่างพวกนั้นไม่ใช่นะฮะตรงนี้คือลึกคือลึกจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยหนึ่งเลยคนที่เขาจะตัดสินใจซื้อเขาอยากจะรู้ประวัติตัวรถ 2นั่นคือคุณภาพของตัวรถ 3นั่นคือโครงสร้างของตัวรถและ4นั่นคือราคาของตัวรถอันนี้คือมันชัดเจนอันนี้คือมันแจ่มแจ้งและเราเข้าใจได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะซื้อ H1 สักคันหนึ่ง เราควรที่ต้องไปดูในโชว์รูมไหนเราควรที่จะดูกับที่นี่กับที่นี่หรือว่าเราควรจะดูกับมือหนึ่งกับที่นี่ มันสามารถดูเปรียบเทียบได้ตรงนั้นคือสิทธิในการเลือกไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบ อันรับประกันครับ ว่าของเรานี่ไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน หรืออาจจะเป็นอันดับต้นๆในประเทศเลยก็ว่าได้ไม่ได้พูดเกินไปไม่ได้อวยเกินตัวดีเราบอกดีไม่ดีเราบอกไม่ดีมีปัญหาเราบอกว่ามีปัญหาตรงนี้คือความชัดเจนและเป็นความซื่อตรงเป็นความซื่อสัตย์กับคนที่จะซื้อรถในราคาหลักล้านขึ้นไป เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้ใหม่ ตัวนี้ต้องมีการขัดสีนะครับเพราะว่าสำหรับตัวรถใหญ่เนี่ยมิติตัวรถเนี่ยคือมันจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดเพราะฉะนั้นความละเอียดในการ service ตัวรถมีมากเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านข้างมั้งครับ Body รถเนี่ย สำหรับฝากระโปรงเนี่ยมันสั้นเห็นไหมฮะมันแค่นี้เองนะครับและเราเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมฮะวิสัยทัศน์ในการมองสำหรับตอนที่เราจะขับขี่นั่นคือตัวเสา A คู่หน้านะครับเสา A คู่หน้าเนี่ยคือมันไม่ได้ใหญ่มันจะเป็นตัวขนาดอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันสูง180อันลงไปนั่งอยู่ในทางฝั่งนู้นอันมองมาจากทางด้านซ้ายมือมันจะเห็นในช่วงมุมกลับรถตรงนี้ได้แบบง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย H1 คันนี้ขับกันได้หมดหลายคนอาจจะบอกว่า fitment ตัวรถมันไม่เหมือนกับตัวรถทั่วไปตรงนี้คือไม่ใช่นะครับตรงนี้คือไม่ใช่นั่นหมายความว่ามันก็เหมือนกับตัวรถเก๋งคันหนึ่งนี่แหละ แต่เพียงแค่ว่าตำแหน่งของตัวเบาะคือมันสูงกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับอันว่ามันเป็นอีกตัวที่น่าใช้ครับ ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวใหญ่ หรือว่าอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวพวกแบบนี้เนี่ยคือน่าเล่นเพราะว่าครั้งเดียวนี่คือจบนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดรถใน segment ฮุนไดเนี่ยมันก็จะมีเปรียบเทียบหลายรุ่นนะ ถ้าเกิดเราจะเอาตัวนี้เข้าไปเทียบด้วยไหมได้นะ Step Wagon Alphard Vellfire นะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็น Alphard เนี่ยมันจะเป็นรถที่ luxury นะครับในสายตาคนอื่นมากกว่า H1 นะเพราะว่าพวกนั้นคือจะเป็น Japan แต่พวกนี้ก็จะเป็น Korea ถูกต้องไหมฮะแต่ความน่าใช้เนี่ยของฮุนไดเนี่ย มันน่าใช้อยู่แล้ววันนี้พูดกันแบบตามตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสามารถจะจับต้องได้ง่ายกว่า Japan นั่นคือราคาที่ถูกกว่ากันเนี่ยเยอะ ลองดูในตลาดได้รถพวกนี้ราคาค่อนข้างที่จะแข็งแต่ถ้าเกิดเอาเปรียบเทียบในเรื่องของตัวแบรนด์ตัวนี้ราคา soft กว่ากันเยอะแต่การใช้งานในลักษณะคล้ายคลึงใกล้เคียงกันที่สุดนะครับตัวล้อเนี่ยฮะเป็นแม็กอลลอยเดิมเราจะดูว่าตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปดูจากตัวล้อแม็กได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างรองท็อปจะเป็นแม็กอลลอยอีกลายหนึ่งแต่ถ้าเกิดตัวท็อปจะเป็นแม็กอลลอยลายนี้หรือคือตัว Deluxe นะครับข้างหน้าก็จะเป็น disc แล้วก็ตัวยาง Bridgestone ยาง Bridgestone ตัวนี้จะเป็นปี 2021 นะฮะดอกเหลือเต็มๆใช้งานกันยาวๆนะครับแล้วก็ช่วงล้อระหว่างซุ้มเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ4นิ้วสอดประมาณนี้นะฮะ ABS คือมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดยังรถในราคาหลักล้านแบบนี้ ABS ไม่มีให้ไม่ควรที่ซื้อเลยนะครับคราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวกระจกมุมด้านเล็กนะฮะอยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนะครับแล้วก็ จุดในควรระวังนะสำหรับการใช้รถพวกนี้นั่นคือประตูกับตัวฝาท้ายเพราะว่าตัวประตูเนี่ยคือมันใหญ่มากเห็นไหมฮะพอเวลาเราไปจอดติดกับตัวขอบฟุตบาทเนี่ยเราต้องมีความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งเพราะว่ารถคือไม่ได้สูงมากนะครับประตูมันค่อนข้างที่จะมี ความใหญ่ ให้มัน match กับตัว body รถ เพราะฉะนั้นตัวจุดควรระวังก็คือตรงนี้ อันนี้คือในจุดหนึ่งนะฮะประตูมันใหญ่มาก กระจกมันใหญ่นะครับ เพราะนั้นวิสัยทัศน์ในการมองมันเลยง่าย ไม่ได้แบบ ดูแล้วรู้สึกว่าขับลำบากหรือว่าซื้อไปแล้วใช้งานลำบาก แบบนั้นคือมันไม่ใช่นะครับ คราวนี้ดูด้านในกันบ้างฮะโอ้โหสวยนะ ใหม่กิ๊บเลย ใหม่มากครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยรับประกันเลยว่ามันเป็นรถ Hyundai H1 อีกคันหนึ่งที่เรามี ที่สวยมาก เหมือนน้องป้ายแดงนะ น้องป้ายแดงเลยแหละตัวเนี้ย นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าจอ touchscreen เป็นของ Hyundai ตรงรุ่น และก็กล้องมองรอบคัน 360 องศา Navigator นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ตัวเกียร์ก็จะมีโหมด shift up shift down มาให้นะครับ มันจะมีแบ่งถ้าเกิดอย่างตัวอัตราการทดเนี่ยหรือว่า speed เนี่ยนะครับ มันก็จะใกล้เคียงกับรถทั่วไป พวกนี้อารมณ์อะไหล่มีขายเต็มฮะ คือสำหรับการแนะนำรถพวกนี้เนี่ย หรือว่าอย่างมิตซูหรือว่าอย่างนิสสันเนี่ย หรือว่าจะเป็นพวกแบบ Honda ตัวเก่าๆเนี่ย ก่อนที่อันจะมาดูรายละเอียด ก่อนที่อันจะได้มีการมา on air ทำคลิปแบบนี้นะ อันจะมีการดูในเรื่องของอะไหล่แบบคร่าวๆ เกี่ยวกันในเรื่องตัวการ service เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะไปแนะนำท่านใดท่านหนึ่งให้ฟังในคลิปนั้นๆได้ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้อะไหล่คือมันมีถมเถนะครับ เรากลัวว่ามันอาจจะซ่อมแพงทำนู่นทำนั่นทำนี่แพง อันจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งฮะถ้าเกิดเราใช้รถและดูแลรักษา service ตามระยะ ไม่มีอะไรแพงเกินไป นั่นคือในแต่ละครั้งเราทำเพื่อใช้งานในระยะยาว อย่าลืมการ service ก็แล้วกันสำหรับรถพวกนี้คือมันขอแค่นั้น หรือว่าตัวรถรุ่นอื่นก็ขอแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นท็อปเนี่ยประตูจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นะครับ ตัวนี้ถือว่าสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดรถคุณไม่ดี รถคุณไม่ได้เรื่อง หรือว่ารถคุณช้ำรถคุณโทรมประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะ เซ็นเซอร์ประตูไฟฟ้าด้านซ้ายด้านขวาใช้ไม่ได้นะนี่คือจุดหนึ่งที่เราควรจะดูในการซื้อรถราคาหลักล้าน ตัวนี้เนี่ย H1 เนี่ยสำหรับ โฉมนี่มันจะเป็นตัว 12 ที่นั่ง หลายคนอาจจะมีการเปรียบเทียบระหว่างตัว H1 กับ Staria ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งมันจะแตกต่างกันในเรื่องของภายใน ถ้าเกิดเป็น Staria ตัวใหม่ล่าสุดมันจะเป็น 11 ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดยังเป็น H1 แบบนี้มันจะเป็นตัว 12 ที่นั่ง สิ่งที่มันต่างกันอย่างชัดเจนนั่นคือในการเสียภาษี แค่นั้นเองครับ อย่างอื่นไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเยอะมากมาย แต่ถ้าเกิดเราลองดูว่าความกว้างเนี่ยอันว่า H1 เนี่ยกว้างกว่า แต่ถ้าเกิดเราจะเอาตัว Staria ไปเทียบกับตัว Grand Staria H1 เทียบกับ Grand Staria แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า Grand เนี่ยคือมันจะเป็นตัว VIP นะครับ Grand มันจะเป็น VIP มันจะเป็นตัวพรีเมียม มันคนละ segment ตัวรถกัน ใช้งานได้นะครับ control จากภายในห้องโดยสารก็ได้ เห็นไหม ไม่มีตกลงตกรางนะ บางตัวเนี่ยถ้าเกิดโอ้โหราคาเย้ายวนเลยประตูตกรางเนี่ยตายนะครับ ตายแบบเนี้ยมันไม่ใช่หมายความว่าสิ้นชีพนะแต่มันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเพราะฉะนั้น การขายรถพวกนี้การแนะนำรถพวกนี้เนี่ยมันต้องเป็นทางการเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่าแต่ละคนต้องการรายละเอียดที่อาจจะไม่ได้เท่ากันแต่เขาก็ต้องการมั่นใจในการซื้อตัวรถพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องที่มันแน่นอนอยู่แล้วอันคุยกับลูกค้าบ่อยอันเจอกับลูกค้าเยอะนะครับอันเจอทั้งคนที่มีเครดิตและคนที่ไม่มีเครดิตอันเจอทั้งคนที่เป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ลูก3คนอันเจอแบบนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเจอกับลูกค้าคุกคีกันแบบนี้อันจะเข้าใจหัวอกลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าอย่างพอเวลาในการ ทำงานบริการเนี่ยแล้วก็ทำในงานลักษณะแบบนี้ เราต้องคิดในมุมมองที่เราเป็นผู้ซื้อด้วยไม่ใช่คิดในมุมมองเป็นผู้ขายอย่างเดียว แน่นอนนะการทำธุรกิจก็ต้องแสวงหาผลกำไรแต่เราก็ถือว่าไม่ได้เอาอะไรกำไรอะไรเยอะมากบางคันไม่มีค่าคอมเลยก็สามารถพูดได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้นี่คือความซื่อสัตย์ ที่เรามีมอบให้แก่ลูกค้าทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงชายอายุเท่าไหร่นะฮะหรือว่าเป็นเพศที่3ไม่เกี่ยวทุกคนเท่าเทียมกันหมดคุณจะจัดไฟแนนซ์คุณจะซื้อสดเท่าเทียมกันหมดนะครับคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายฮะอันนี้เหมือนกัน จุดควรระวังเลยในการใช้ฮุนได พอเวลาไปจอดตามห้างเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจอดซ้อนคันเนี่ยพอเวลาจะเปิดตัวฝาท้ายต้องดูระยะความกว้างดีๆเพราะว่าตัวฝาท้ายนี่คือมันใหญ่นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้4จุดกล้องมองหลังมีมาให้นะฮะสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่3เสาอากาศก็จะเป็น เส้นแบบธรรมดา อันนี้เนี่ยอันว่ามันน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรที่จะติได้ เพราะว่าสำหรับเบาะแถวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะติดกัน ถามว่าพับเก็บได้ไหมพับเก็บได้นะแต่มันจะเป็นการพับเก็บตัว รองก้น ก็คือจะเป็นตัวที่นั่งภายในมันไม่ได้พับเก็บตัวตรงพนักพิงหลัง มันจะเก็บตัวรองก้นดีดขึ้นมาแบบนี้และเราก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ถ้าเกิดอย่างเราพับตัวที่รองก้นเราขึ้นแล้วแล้วพอเวลาเราจะเลื่อนขึ้นหน้าก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ นะฮะกระโปรงกระเป๋าเดินทางหรือว่ากระเป๋าสัมภาระใส่ของอะไรพวกเนี้ยตัวนี้คือสบายแล้วนะครับ ม่านบังแดดมีมาให้ครบองค์แอร์ทุก ช่องใช้ได้ปกติ นะฮะโลโก้ทุกอย่างครบหมดแต่มันดีอย่างมันมีตัวบอกรุ่นย่อยนะครับเพราะนั้นเลยมันดูง่ายมันจะมีเป็น Elite มีเป็น Touring Elite NS นะครับแตกต่างลักษณะตามกันไป สวยนะฮะตัวนี้สวยมาก นะครับดิสเบรก4ล้อด้วยแม็กอัลลอยยาง Bridgestone นั่นก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด แต่ตัว cruise control เนี่ยจะเป็น cruise control แบบธรรมดา ตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 นะครับเราจะดูทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโอ้โหคือแม่งสวยมาก นะฮะขออนุญาตใช้คำนี้เลยคำว่าแม่งสวยมากนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยในตำแหน่งตอนที่2เนี่ยมันจะเป็นเบาะแยกแบบนี้เห็นไหมฮะแต่ว่าสามารถหมุนได้นะครับถามว่ากี่องศานั่นคือ180 180นี่ก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิด360นี่ก็จะเป็นรอบโลกเลยแต่ถ้าเกิด180นี่ก็คือจะเป็นครึ่งโลก เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะหันหน้าออกมาทางประตูเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเกิดจะหันหน้าคุยกันชนกันซ้ายขวาแบบนี้คือได้ นะครับอันนี้คือการจำกัดตัวเบาะนะฮะมาให้เป็น180องศา นะครับทุกอย่าง control ได้หมดเพราะว่าตัวระบบไฟฟ้านะครับอย่างแบบนี้ มันใช้งานได้จริง นะครับแล้วก็อีกอย่างที่อันชอบนะก็คือตัวกล้องมองรอบคันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ถอยนะเราแค่กดปุ่มจากพวงมัลติก็สามารถดูได้เลยและจอกลางมีมาให้และจอหน้าเป็นตัวจอทัชสกรีนนะครับซอฟต์แวร์ของ Hyundai เนี่ยเร็วและดีนะครับแล้วก็ละเอียดด้วยใช้งานง่ายภาษาไทยรองรับนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะรถ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้น่าซื้อจริงๆนะครับอันขอเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นบอกราคาก่อนดีกว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 1,590,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปอันมาอันลดราคา ให้อีกเหลือเพียงแค่ 1,390,000 บาท เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติลูกค้า walk in มาหน้าร้านหรือว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนี้จะเป็นราคาตามป้ายเหมือนเดิมเจ้าหน้าที่เซลล์จัดการดำเนินการกันไปเขาไม่ได้ดูอันมาแบบพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับเพราะนั้นอันลดราคาให้ราคาจะขายอยู่เพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้ถามว่าไมเลจเท่าไหร่ 40,000 โลครับตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับเป็นรถอีกคันหนึ่งที่สวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยออกรถในเดือนนี้คันนี้จองแค่100 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งขับฟรีสูงสุดอีก3 เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านน้ำมันให้อีกเต็มถังสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านสำหรับในเดือนนี้เท่านั้นเป็นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่ดีที่สุดในระยะเวลาที่ผ่านมาและคุ้มค่าคุ้มราคาได้รถที่มีคุณภาพสำหรับทุกครอบครัวแน่นอนนะฮะสนใจนะครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง 089-110-4954 โทรมาได้เลยครับปรึกษาก่อนได้ดูไว้เพื่อความอรรถรสได้อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอยากมาดูรถตัวจริงที่ร้านอยากมาทดลองขับรถที่ร้านเรียนเชิญอันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอันจะบริการให้อย่างดีและมีรถใช้ในครอบครัวของเราเองแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ